กูเป็นบาจูแล้วเนี่ยให้ตายอะ
นี่ไปไหนพี่
มันต้องไปไงวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ามึงเอาอะไรมานี่มันอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ๆมันเทลงมาวะ
ผมว่าน่าจะโดดโดดข้ามไปเฉยได้มั้งเฮ้ยพี่กิ๊กอย่ารีบไปดิคนเดียวดิพี่มันเหงานะแล้วพอมี checkpoint ใช่ป่ะเนี่ย save วิ่งกันเนี่ย
เฮ้ยเตะเตะเตะแล้วเตะกระโดดโดดเติมไว้เติมไว้เติมไว้เติม
save วิ่งกัน save วิ่ง
โอ
ไว้เติมไว้
้
เฮ้ยวิธีการเติมไว
เฮ้ย
เอ็ดแม่
โอ้โหโคตรโกง
วะเนี่ย
ไอ้เชี่ย
เกมเลย
เหี้ย
อย่างช่วยเลย
ไอ้เหี้ยโกงเกมไอ้ทุเรศไป เอาวิธีส่งให้คนหนึ่งไปไวๆดิ
เอ้ ยจริง
เติมไวเติมไวเติมไวเอ้ยอะไรเนี่ย ส่งคนขึ้นไปคนเดียวดิให้มันไปเติมไวไง
ไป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 
เออไปเลยไปเลยพี่
ไปพี่ไปดิไปพี่บ่วงไปเลยพี่ไปเลย
อ่าแล้วพี่พี่หมดแล้วพี่หมดแล้วพี่
ไปเลยพี่บ่วงไปพี่
บูเล่บูเล่เตรียมพี่บง
อู้
เอาไปช่วยคนที่สองล็อตสองไปเผื่อไปช่วยบ่วงไป
ต้องมันต้องไปตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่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 
เอาไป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 เกาะไปเกาะไปเกาะไปเกาะ
ไอ้คิดกูยังไม่ไปเลยเลย
ว่าด้วยว่าด้วยว่า
ไป ดึงไปดึงไปดึงไป
กูขึ้นไม่ได้
ดึงไปดึงไปเออเออ
มันกูแขวนกูมันไขว้กันนะ
ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นเอาขึ้นเอ้ยทำไมอย่างนั้นเราเนี่ยมานี่ดิเอามานี่ดิเออเนี่ยจับอย่างงี้จับอย่างงี้ยืนอย่างงี้
เออ
เห็นว่าไอ้แทง
ฮ่า
พี่บวงโต
กูมันขึ้นแล้วกู
พี่บงตกลงมาแล้วพี่บงตกลงมา
นี่ นี่ขึ้นไปเออเออ
พี่กำลังงงอยู่ว่ามันให้ทำอะไรอ๋อมันให้กระโดดมันให้กระโดดลงมาเพื่อที่จะ
เออเฮ้ยขึ้นไปดิไอ้ว่าไอ้แทง เฮ้ยแทงไปแทงเฮ้ยตู่กูได้ตู่ได้ไอ้แทงตู่ได้ตู่ได้ไอ้สัส
ไอ้นี่กระจกจะแตก
ไอ้ไหนมึงจับไม่มั่นไง
มึงมานี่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 
ไม่ไม่ไม่กูกูกูจะดีแล้วขึ้นไปได้เลย
มาคุย มาคุยกันตรงนี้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 
ไม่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 กูจะช่วยกู
พี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟมาช่วยกูดิมาช่วยกูดิไอ้เฮียนี่มันเป็นคนที่ทำให้เราไม่ผ่านด่านพี่เราต้องดึงมันไปเราดึงมันไปประหารพี่
มึงมาเนี่ยมึงมาเนี่ย
ไม่พี่กิฟพี่กิฟพี่กิฟพี่ต้องเลือกดึงผมหรือดึงไงนะพี่
มึงมา มาใครวะ นะ มึง มึงมามึงอะแทน
มานี่มานี่มานี่
<laughs>
อยู่ห่างๆนี่มาอยู่ห่างๆนี่อยาก
โอเคโอเคโอเค
ไปส่งส่งส่งพี่บงเข้าไปส่งพี่บงเข้าไปอีกรอบนึง
อีบ้านทำเหี้ย
อ้า
ไอ้เหี้ยกระจกไอ้เหี้ยกระจกข้างล่างเนี่ยหาวิธีให้มันแตกได้ปะเอาเอาไอ้นี่มาทุบมันแตกได้ปะไอ้ไอ้แทง
ดูว่าดิ
นี่บอก
อ่าลอง
มาช่วย
พี่
ลองลองลอง
หยิบนี่ให้มันแตก
พี่บอกพี่บอกตกลงไปแล้ว
มันกำลังขึ้นไปแป๊บนึง
ไมาคือมันมันเหมือนคนมันต้องอัน
ทำไงให้มันแตกดีวะกระจกตรงเนี้ย
อ่
อุ้ยเฮียนี่ไงแตกแล้ว
นี้ไง
า
ลองดูดิไอ้นี่ไอ้ไอ้ปุ่มนี้มันทำอะไรวะ
นี่ไงประตูมันเปิดแล้วประตูมันเปิดแล้วเห็น
อะไรอันนี้อันนี้คือใช้อะไร
อ๋อไวเปอร์ไว
ปะ
เออนี่
เปอร์
มันกระโดดขึ้นไปยังไงอ่ะไอ้นารูโตะมันทำยังไงวะพี่เห็นนารูโตะมันกระโดดขึ้นไปได้อ่ะปีนกำแพงขึ้นไปอ่ะ
เออ
อะไร
เราจะเอาจะจะอ้วกละ
หมดเลย
เนี่ย
เออกูไม่ไหวแล้วอ่ะพี่รีบฟันไหมพี่
ต้อง ต้องหาย
ผมว่ารีบฟันไหมมันยังเล่นไม่ไม่ได้กี่ที
ไอ้เหี้ยมันขึ้นเลยผมไม่มีแรงแล้วจริงๆว่าพี่บ่วง ไม่มีแรงแล้วพี่เราเราเราฆ่าตัวตายไปพี่เราโดดตึกป่ะ ยังหมดแรงแล้ววะโอ้โหผมชาหมดแล้วตอนเนี้ย มันต้องพลาดนี่ป่ะวะ
ให้แบบ
จริงด้วยนะมันไม่ต้องใช้ก็ได้ไอ้แดงๆนะ
มึงขึ้นมึงจะขึ้นหรือมึงจะไม่ขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูถามแค่ว่ามึงจะขึ้นหรือมึงจะไม่ขึ้น
ไม่กูจะลองไปพลาดเหมือนเดิมว่ากูมันพลาดได้เว้ยเพราะพวกนั้นมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะไปพลาดกันไปลองพลาดกันลอง
จะขึ้นไหม จะขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นนะ มึงมายืนนี่
โอเค
มึงมายืนตรงนี้แล้วมึงเห็นไอ้ปุ่มแดงๆได้ปะมึงกดให้กูนะ
โอเคโอเค
มึงกดให้มึงส่งกูส่งกูขึ้นไปก่อนที่มึงจะพลาดเนี่ยมึงกดส่งกูขึ้นไปก่อน
โอเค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 ทุกคนขึ้นไปหมดแล้วนะขึ้นหมดแล้วนะ
จะหมดแล้วพี่
พี่ผมก็ตกช่วยผมด้วย
<laughs> แล้วไปเล่นอะไรตรงนั้นแล้ว
อ่าฮะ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 
มันไม่รู้มันกระโดดไปยังไงอะเนี่ย
เดี๋ยวนะ แล้วแล้วแล้วนี่คืออะไร
ไม่รู้อ่ะไม้มันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ดึงดึงดึงมานิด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 
เอาไอ้เหี้ยกูตกอะทำไงอะ
ดึงมานิดดึงมานิดดึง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 ออกแล้วดึงมานี้โอเค
อ๋อนี่ไงมันขั้นตรงนี้
พี่เก็บไปเร็วพี่ส่งผม
อ๋อ
อยู่
โอ
ขึ้นไป้
นี่ไง
ไอเชี่ยนี่มันไอที่กระโดดนี่หว่า
อ๋อมันขาดอยู่
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูติดแล้วไอ้เชี่ยโอ๊ย
ที่กระโดด เฮ้บ
โอ๊ยเตะโอ๊ยเจ๊โอ๊ยเจ็บมากเลย
เดี๋ยว
ไปเลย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 
เออ
ไอ้ไอ้นายมันกำลังนั่นอยู่อะ
เออ เย้
เฮ้ย
โอ้เด้อ จบไหมพี่
เออ
ไอ้
เย
ลบเกมลบ
ควาย
้
เออรี
กูบอกว่าไอ้กดดึงให้กูไอ้ทุเรศ
รีไหมรีไหมรีไหม รีไหม
นี่อะไร
แล้วกู refund ไปแล้วนะเพราะว่ากูเคย refund มารอบหนึ่งแล้วตอนนี้กูซื้อมาใหม่
ใช่ไหมว่า เราเราเรา เราเราเล่นเราเล่นกันเป็นปีใช่ไหมว่าเราเล่นกันเป็นปีใช่ไหม
อ้าวเหรอใช่เหรอผม refund ได้อยู่เหรอพี่
ใช่ไหม
นี่ชั่วโมงเดียวนะ
ขอร้อง
เล่นกันเป็นปีเหรอวะ
อืมเออ เออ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 
I got
เหี้ยหมากูมันยั่วเพศขนาดนั้นเลย
you
เออ
เออเออ
ชอบเด้าขากูไรสัตว์หมาเนี่ยฮะ
เออ เออเออเออริคาโดเหรอริคาโดเหรอฮะอืมเออเออเออ
ฮะ มัน พี่บวงเงียบไปแล้วอ่ะพี่บวงพี่บวง
เออ
พี่บอกไหวไหมเนี่ยพี่
พี่บวง
อืมริ
พี่บวงเงียบไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
ริริคาโดเหรอริคาโดเหรออืมเออเออเออ
โอ้ย
เออ
โอ้พี่ชาย
เออ
โอ้ย
เออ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 
อ่า อ่า let me show you
เออ
เมื่อกี้มันเอาออ
เออ
กว่าได้แล้ว
who's the boss of the team ไหม
เออเออ เออ
อ๋อ
Squeeze it squeeze it tie that ass bro เออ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 
อ๋อ yeah Oh yeah big brother oh big brother
เอ้าแล้วทำไมนี่เปิดได้เฉยอะตอนแรกมันมีล็อกอยู่
ไม่ผมใช้หินพี่
มันดึงมันดึงมันดึงมันมีล็อก ใช้ดึง
นี่มันห้องนักโทษ
เราเราโดนขังแล้วพี่เราผ่านไม่ได้แล้วเราเลิกเล่นเกมเถอะพี่
เออ
<laughs> สิ้นสิ้นหวังว่า อันนี้ไม่ใช้ไม้ข้ามแน่ไม้ข้ามไป
เฮ้ย
เฮ้ยมึงโดดข้ามอย่างนั้นเลยเหรอวะเฮียเอาสัตว์
ใช่ใช่ใช่
เฮียมึงโดดข้ามเอาเรื่องไป มีที่โดดข้ามตายว่ากูกูกูโดดตามแล้วกูหาที่โดดข้ามตายไปหาพี่กิฟต์ละกูไม่มานั่งถือไม้อะไรเฮีย แม่กูหาที่โดดข้ามตายไม่มีที่โดดข้ามตายแกสัตว์
ครับ โอ้ โอ้ข้ามไปได้ไงวะเมื่อกี้
เฮ้ยเฮีย โดนตั้งแต่แรก ใครมันเนี่ย แล้วพี่กิฟต์พี่กิฟต์
เฮ้ยอย่าเพิ่งบังกู
พี่กิฟต์พี่ช่วยบอกอย่างนี้ด้วยพี่
พี่บวงผมผม
เฮ้ยไอ้นายเราทำ
พี่
ก่อนพี่
อะไรมาไม่ติดคุกอ่ะ
ไม่ พี่ช่วยผมด้วยผมผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆพี่ ไม่ช่วยผมด้วย
ไอ้เหี้ยกระโดดได้กระโดดนิดนึงด้วยไอ้เหี้ย
พี่ช่วยผมด้วยพี่
พี่บวง
เฮ้ยไม่เป็นไร
พี่
ผม
นะไม่เป็นไรนะ
ผม
ผมอยู่ในคุกเนี่ยผมโดนหมาด่าตลอดเลยพี่พี่ผมผมมันโอ้เอามันโอ้พี่ผมมันเด้าผมมามันเด้าผมพี่ นี่มันฤดูติดสัตว์แล้วพี่ช่วยผมด้วย เด้ากูไอ้สัตว์เด้ากูไอ้หมาเหี้ย เด้ากูเหรอ จำไว้นะกูชอบแล้วกันโดนเด้า โอ้ยฮะ you like that fucking ฮะ yeah oh yeah fuck up
และนี่แหละฮะคือ
fuck yeah
Human Fall Flat นะครับผมนี่วันนี้
ไปไหนอะ ไปไหนอะฮะไปไหนไปไหนอ๋อ you like that ฮะ suck suck that suck that ฮะ yeah fucking dog ฮะ
เดี๋ยวมาไปเลย
โอ้
เดี๋ยว
โอ้ yeah
เองเองเอง
โอ้ yeah
ไอ้คิวไม้มึงอย่าท้องได้ไหม เนี่ย
Let me out!
กูว่าคลิปนี้ฉอ ยี่สิบกูว่า
Let me out!
ก็บอกว่าให้ช่วย
พี่กิฟกลับมาก่อนพี่
ก็บอกว่าให้ช่วยกันถือไม้นี่ข้ามฝั่ง ไปไปอย่าทำร่วงอะพี่อย่าทำร่วงอะ อย่าทำร่วงอะอย่าทำร่วงอะอย่าทำร่วงอะ ทำร่วงอะอย่าทำร่วงอะ เออถือถือถือไม้ตรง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 จับไม้ตรงอย่างงี้จับขยับขยับอย่างงี้ขยับอย่างงี้ขยับอย่างงี้เออเออแล้วเราก็วิ่งขึ้นไม้ไปเราวิ่งขึ้นไม้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อุ้ย
กูกำลังเลื่อนอยู่
<laughs> กูตกเห็นไหมเนี่ยสัตว์
เอาเอาหมดแล้วเหรอ
อ๋อหมดอ๋อหมดแล้วมันมันแค่โดดตอนขึ้นไปว่ามันนี่เรา
ได้แล้วพี่
ไอ้เหี้ยกูเลยเอาหินมาบล็อกทางออกไม่ทันเลย
อันนี้เราหมาน้อยหมาน้อยของฉัน อ่ะ พี่บวงพี่ พี่บวงขึ้นไปตรงโน้นพี่ออกมา อย่าอยู่ในคุกนี่มันไม่ใช่ที่สำหรับพี่
เพลงแม่งแบบ
ออกมาพี่ชาย
ซึ้งกินใจใช่ไหม
พี่ชายผมรอพี่อยู่ที่ฝั่งนี้เสมอ อีกมือหนึ่งจับพี่อีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่ง ไม่ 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 เอากูตกเองเหรอกูตกเองเหรอโอเค
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยพี่พี่ตกเหรอพี่พี่พี่ใจพี่ใจจับจับจับแขนไว้พี่พี่ใจจับแขนไว้แขนไว้จับแขนไว้
เอ้า
จับแขนพี่แขนแขนผมแขนผมได้ พี่พี่ยื่นแขนสองข้างอย่างเงี้ยพี่แล้วโดดแล้วโดดจากมุมขอบบันไดไปไปตรงนั้นใช่เลยพี่ yes
เอามันก็แค่นี้ดีกว่า
อ๋อ
what the fuck
ใช่มันแค่นั้นแหละพี่
เอ้า
ไอ้เราไปแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ดึงคอ
อันนี้ไงนี่ไงกำลังเดินไปอยู่
มึงยื่นมือทางด้านซ้ายแล้วก็
มึงจะวนอะไรล่ะ
มันก็จะต้องมาเป็นท่านี้ตลอด
เอากอดคอกอด
สุดท้ายก็มาท่านี้สุดท้ายก็ท่านี้ดีสุด
กอดคอ
ท่านี้
เดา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  เดาเดาใช้การใช้การเดาในการเคลื่อนไหว
เออ
ตายก็เป็นไงตายก็จมน้ำ
มาตายมาตายแล้วกลับมาอีกรอบ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่นี่มันคือนรกเว้ยเชื่อผมว่าถ้าเราตกนรกก็ไม่เจอกระทะทองแดงเหี้ยตกนรกเป็น human fall flat เนี่ยพี่เชื่อผมว่ามันอย่างนี้เว้ย แม่งโคตรทรมานอ่ะนรกคอเย็นเหี้ยขุมที่สิบเอ็ดไอ้สัตว์
โอ้
เหี้ยสิ้นหวังแล้วดูดิแล้วทุกคนเดินอย่างนี้แล้วทุกเดินคอตกแล้วอะใ
ซ่อนไหนซ่อนไหน
แหมไม่ต้อง
ครหา
บ้างซ่อนไหนบ้าง
เลยแทน
ไอ้เหี้ยหลุดจริง
ใครหาใครหาใครหา
ซ่อนไหนบ้างซ่อนไหนบ้างซ่อนไหนบ้าง
ใช่ไหมไอ้เหี้ย แล้วกูหามึงเจอน้ำโดนกูเด้าตูดแน่พี่ โดนเรคาโดบันเด้าแน่ไอ้เหี้ย กูเกาะหลังบันเด้าแบบ ไข่เปียกอะพี่มึงเห็นตรงร่องร่องดำๆกูว่าไข่เปียกอะ
ไอ้เหี้ย มันเจอเราแล้ว
นั้นก่อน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  เชี่ยแสดงว่ากูหาเจอแล้วเหรอ
พี่ผมทำตัวนี้นิ่งหมดเลย
เอ้ย อุ้ยตกตกตก อุ้ยตกตกโอ้ยตกตกตก โอ้ย
เฮ้ย
หมู หมูใช่ไหมไอ้สัตว์ นั่นแน่ เฮ้ย ไหนวะนี่เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ไอ้สองนี้มันอยู่ไหนวะ เชี่ยเอ้ย อยู่ไหนวะนี่เหรอ เหี้ย นี่เหรอ นี่เหรอ เฮ้ย อ้า อ้า ใช่แน่ๆ ตรงนั้นแน่ๆ
เออ พี่ผมพี่ผมไปนู่นพี่ผมไปนู่นไปนู่น นู่นพี่
ไหนวะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไหนวะ
พี่ไปไหนแล้วพี่ผมไปไหนแล้วอ่ะ
พี่ยังอยู่ที่เดิมที่นี่นี่นี่
ว่าไหนวะไหนวะนี่เหรอเชี่ยไม่อยู่ตรงนี้สัตว์ เที่ยวไหนวะไอ้แม่ ไม่ยอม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  ไม่ยอมไม่ยอม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยวันนี้คือจะหาเจอปะวะถามจริง
เหี้ยไม่ได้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 
จริงไฮแอนซีค
แต่นั้นมึงยอมแพ้จริงๆกูกู
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
กูกูขออะไรเฮียไม่งั้นวันนี้มึงไม่ได้นอนแน่นอน
ไม่ ไม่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  ชีวิตคนเรามันต้องมีความพยายามไว้แทนกูไม่ใช่คนขี้แพ้ดิ
อันนี้มันจะมองเห็นปะมันไม่น่ามองเห็นนะตรงเนี้ย
เฮ้ยพี่ถ้าพี่ไปได้มันก็ต้องมีทางที่จะเห็นเสมอ ด้านไงซัด เจอมึงแล้วไอ้เชี่ยกูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้วกูบอกแล้วว่าให้มึงเกาะอยู่ตรงนั้นสักแป๊บนึงไอ้อ้า แม่เดี๋ยวกูจะลากพวกเดี๋ยวกูจะลากมึงลงมาเองกูจะลากมึงลงมาเอง ซ่อนเหรอซ่อนเก่งเหรอซ่อนเก่งเหรอซ่อนเก่งเหรอ
พี่ผมไปไปแอบที่อื่นไปแอบที่อื่น
ซ่อนเก่งเหรอซ่อนเก่งเหรอซ่อนเก่งเหรอ
มึงไม่เจอกูแล้วมึงไม่เจอพวกกูแล้วมึงไม่เจอพวกกูแล้วไปละ
มึงอยู่มึงอยู่งั้นนะมึงอยู่งั้นสักแป๊บนึงนะมึงอยู่งั้นสักแป๊บนึงนะ
พี่ผมพี่ผมได้พี่ผมได้พี่ผมได้ไปป่ะ
มึงอยู่มึงอยู่
โดดไปโดดไปพี่
มึงอยู่นั้นสักอยู่
<laughs>
กูบอกเลยนะวันนี้วันนี้กูเอากูเอาพี่สองคนลงมาจากตรงนั้นไม่ได้นะ กูไม่เลิกไอ้สัตว์มึงบอกว่ามึงอย่าคิดว่าอุปกรณ์กูมีแค่หินมึงคิดว่าอุปกรณ์กูมีแค่หิน
ว่านเข้าโล
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้
กูยอมกูยอมตายแล้วกูยอมตายแล้วไอ้เหี้ย
อย่าพึ่งรอก่อนรอก่อน
โอ้โหเมื่อกี้เราก่อนอ่ะ
เอ้ยคุ้มยังถามเนี่ยอาทิตย์อาทิตย์เนี้ยที่ไม่ได้เจอกันนานนะคุ้มยังคุ้มยังที่ไม่ได้เล่นด้วยกันนาน
เออคุมแล้วคุมแล้วเออถือว่าถือว่าคุม
คุ้มไหมนะ ไม่เล่นด้วยกันอีกเดือนนึงนะ
เออ
ว่าแล้ว
เออ
เป็นไงสนุกไม่ทัน
เกมมันดีมากเลย
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
บอกแล้วว่าเกมมันดี
ใช่ใช่ใช่ อ๋อเกมดีนะ